สวัสดีครับชาวลัคนากันย์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวงบาย Boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนากันย์นะครับเดี๋ยวเราจะมาเช็ครายละเอียดกันนะครับว่าในพื้นดวงชะตากับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคุณเองนะครับกับคู่ครองคนรักเนี่ยจะมีพื้นฐานในเรื่องของดวงชะตาเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาตรวจสอบกันในทาง horasat ไทยนะครับอาจจะมีความตรงนะครับประมาณสัก 50-70% อาจจะไม่ได้ตรง 100% นะครับเพราะว่าในพื้นดวงชะตาของเราแต่ละคนอาจจะมีความแบบเคลื่อนไปในลักษณะของวันเดือนปีมันอาจจะต้องคำนวณละเอียดพิเศษนิดนึงแต่อันนี้เราจะมาปูพื้นฐานนะครับว่าคุณเกิดมานะวาสนาของคู่ครองคนรักของคุณจะเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวเรามาตรวจสอบกันนะครับก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครที่ต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya หรือ boopaya59 เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูกันอิทธิพลของชาวกันย์ลัคนากันย์นะครับมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้ดาวคู่ของคนรักของคุณคือดาว ภพเรือนปัตตนิคือเรือนตรงกันข้ามคือลัคนามีนนะครับเอาลัคนากันก่อนนะครับพื้นดวงของคุณก่อนโดยสังเขปเนาะพื้นดวงของคุณคือเป็นชาวกันย์ใช่ไหมครับแล้วมีดาวประจำตัวคือดาวพุธเลข4ส่วนดาวคู่ครองคนรักของคุณเป็นลัคนามีนมีดาว ประจำตัวคือดาวพฤหัสบดี ลัคนามีนอยู่ในราศีธาตุน้ำส่วนลัคนากันย์อยู่ในราศีธาตุดินปลายธาตุทั้งคู่เลยเป็นเรือนตรงกันข้ามกันแล้วดาวพฤหัสบดีนะครับกับดาวพุธเนี่ยมีความเหมือนกันนะครับและก็มีความต่างกันด้วยเพราะว่าเรือนชะตานะครับเป็นธาตุที่เป็นธาตุที่ต่างกันนะครับแล้วก็เรือนชะตาที่เกิดในภพนะครับกันเนี่ยเกิดในภพอริของดวงโลกนะครับส่วน ราศีมีนเป็นภพวินาศของดวงโลกนะครับ ทีนี้เรามาดูกันด้วยพฤหัสกับ พุธเนี่ยมีความแตกต่างกันแล้วก็มีความเหมือนกันตรงที่ว่าดาวพุธเนี่ยเป็นสติปัญญาในทางโลกนะครับแล้วก็เป็นทางไหวพริบปฏิภาณแล้วก็ในเรื่องของความรู้สึกสิ่งต่างๆเนี่ยความฉลาดความว่องไวนะครับไหวพริบปฏิภาณแบบว่องไวปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอะไรประมาณนี้ส่วนราศีมีนนะครับมีดาวประจำตัวคือดาวพฤหัสบดีพฤหัสบดีเนี่ยหมายถึงกฎระเบียบหมายถึงข้อบังคับหมายถึงศีลธรรมจรรยาหมายถึงความถูกต้องนะครับหมายถึงความชำนาญมันก็จะแตกต่างกันก็จะช้าแต่ชาวกันย์ก็จะเร็วนิดนึง ชาวกันย์เนี่ยเป็นคนคิดเร็วแต่ทำช้านิดนึงนะครับแต่จะละเอียดรอบคอบมากๆเลยส่วนพฤหัสบดีก็จะเป็นความรอบคอบแต่เป็นความรอบคอบและลงลึกในรายละเอียดนะครับจะมีความต่างกันตรงที่ว่าพฤหัสบดีเนี่ยเป็นอะไรที่แบบมีกฎมีเกณฑ์มีระเบียบใช่ไหมครับแล้วก็เป็นวิชาการส่วนพุธเนี่ยเป็น พ่อค้านะครับเป็นไหวพริบเป็นปฏิภาณมีเป็นพ่อค้าแม่ค้าขายของเก่งอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าเป็นไหวพริบปฏิภาณใช่ไหมครับแล้วก็แสวงหาเก่งส่วนพระหัสบดีก็อยู่ในตำรับตำราเป็นนักวิชาการเป็นอะไรแบบเนี้ยค่อนข้างแบบบริหารจัดการเนี่ยมันจะค่อนข้างลงลึกในเรื่องของ ความชำนาญหรือการบริหารจัดการแบบเนี้ยซะมากกว่าเลยเป็นปัญญากันคนละอย่างถูกไหมแต่เป็นปัญญาในเรื่องของสติปัญญาเหมือนกันแต่เป็นปัญญาในทางคนละแบบกันนะครับอย่างที่บอกไปเนาะชาว พุธกับเมถุนเนี่ยมีดาวประจำตัวเนี่ยเป็นดาวพุธเหมือนกันเนี่ยนะครับแปลว่าหมายถึงติดต่อสื่อสารเก่งหมายถึงแบบเอกสารต่างๆเนี่ยเก่งนะครับแล้วก็ เป็นคนที่ค่อนข้างแบบสรุปใจความเก่งอะไรแบบเนี้ยแต่ พฤหัสเนี่ยนะครับดาวคู่เนี่ยก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างแบบเหมือนเก่งในตำรับตำนาความชำนาญสิ่งต่างๆเป็นพิเศษนะครับเขาจะรู้อะไรรู้ลึกรู้จริงแต่จะรู้แบบไม่กี่เรื่องแต่ชาวกันเนี่ยลัคนากันเนี่ยรู้แทบทุกเรื่อง แต่ไม่เก่งสักเรื่อง <laughs> นะครับรู้เขาบอกว่ารู้เหมือนเป็ดแต่รู้แทบทุกเรื่องอ่ะใครพูดอะไรมาพูดคุยกับเขารู้เรื่องหมดอ่ะแต่พฤหัสเนี่ยเขาพูดอะไรมางงตึ๊บไม่รู้เรื่องเลยอะไรเลยถ้ามันไม่เกี่ยวกับสายงานของตัวเองจะไม่รู้เรื่องเลยแต่ถ้ารู้กับสายงานตัวเองปุ๊บโอ้โหลงลึกแบบในระดับแบบเซลล์เลยคือรู้ทุกอย่างแต่ว่ารู้ลึกมากๆอะไรประมาณนี้นะครับก็จะเป็นพวกตำรับตำราเป็นนักวิชาการเป็นหมอเป็นแพทย์เป็นอะไรแบบนี้เป็นพวกแบบความชำนาญพิเศษแบบนี้ส่วนกันก็จะเป็นแบบงาน เด่นในเรื่องของงานประชาสัมพันธ์อะไรแบบนี้ครับก็อันนี้จะยกตัวอย่างให้เห็นภาพเนาะว่าเรามีความรู้สึกในเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรสติปัญญาความคิดนะในทางเหมือนกันเพราะดาวประจำตัวเนี่ยเป็นดาวความคิดแล้วก็ในเรื่องของปัญญาเหมือนกันทั้งคู่นะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าแล้วมันดึงดูดกันยังไงถึงจะเป็นคู่ของเราได้นะครับคือชาวกันลัคนากันเนี่ยถึงแม้จะไม่ได้เกิดอยู่ในภพที่ทำให้เกิดความแบบเขาเรียกว่าไงล่ะไม่ได้แบบทำให้เกิดในเรื่องของความแบบเงียบสันโดษขนาดนั้นน่ะ แต่ว่าชาวกันลัคนากันเนี่ยมีภพแห่งการติดต่อสื่อสารเนี่ยนะครับเชื่อมเรือนกับดาวอังคารก็เลยทำให้เหมือนกับว่า ชาว กันเนี่ยจะมีโลกส่วนตัวอยู่พอสมควรไว้ตัวอยู่พอสมควรส่วนมีนเนี่ยเป็นภพวินาศของดวงโลกเนี่ยอันนี้บอกเลยว่าโลกลืมคือเงียบ แบบมีโลกส่วนตัวนะครับ introvert มากนะครับเด็กเนิร์สอะไรประมาณนี้น่ะคือพฤหัสนะครับก็อย่างที่บอกเนาะแล้วก็แต่ดูดีมีเสน่ห์นะครับบางคนเนี่ย ราศีลัคนามีนเนี่ย ดูสวยดูหล่อก็ดูสวยดูหล่อไปเลยนะครับดูแบบดูดีมากแต่บางคนก็เนิร์สบางคนก็ ดูอาจจะไม่สวยไม่หล่อแต่มีเสน่ห์อันนี้ก็เป็นมีนได้เหมือนกันนะครับส่วนกันเนี่ย เป็นรูปร่างนะครับดึงดูดด้วยรูปร่างเป็นคนที่แบบตัวเล็กแต่มีนเนี่ยตัวโตนะครับคนกันเนี่ยตัวเล็กแล้วก็ค่อนข้างตัวเล็กเนาะบางคนก็ตัวใหญ่แต่ว่าหมายถึงส่วนมากจะตัวเล็กนะครับผอมเพรียวหุ่นดีนะครับเขาถึงให้ symbol เป็นหญิงสาวพรหมจรรย์เนาะดูหน้าทนุถนอมดูหน้าแบบ ดูผิว ขาวเป็นระเบียบดูนิ้วสวยงามดูผมดกดำอะไรแบบนี้ดูเป็นหญิงสาวที่แบบดูแยกแรกแย้มสวยงามนะครับดูอ่อนวัยด้วยอะไรประมาณนี้นะ ชาวมีนก็จะชอบคนที่เป็นแบบนี้ส่วน คนกันก็จะชอบคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับเพราะตัวเองอาจจะดูเด็กดูเป็นเหมือน ค่อนข้างแบบ อย่างที่บอกนะเนาะว่าก็ต้องการใครที่แบบว่าฉลาดอ่ะ คนกันก็ชอบคนที่ฉลาดกว่าตัวเองเพราะว่า เขาเป็นนักวิชาการเป็นนั่นเป็นนี่รู้ลึกรู้จริงกว่าเราถูกไหมก็จะเป็นปัญญาที่คุยกันรู้เรื่องนะครับเพราะว่าเขาก็ รู้ลึกรู้จริงแล้วก็ฉลาดเราก็ชอบคนแบบนี้คนกันเนาะส่วนคนมีนนะครับเขาก็จะชอบคนกันเพราะว่าคนกันเนี่ยค่อนข้างแบบมีไหวพริบปฏิภาณแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บดูแบบทะมัดทะแมงดูเหมือนแบบ ดูไปในทางเดียวกันได้อะมันเป็นแบบถึงแม้จะเป็นปัญญากันคนละแบบแต่ว่ามันก็เหมือนกับปรับและจูนคุยกันรู้เรื่องอะนะครับชาวกันก็อยากรู้แหละเพราะว่า เราอาจจะไม่ลงลึกนะชาวกันแต่ก็รู้สึกว่าฉันก็อยากได้ความรู้จากเธอนะอะไรแบบเนี้ยเหมือนเราก็คุยกันรู้เรื่องนะแบบเขาพูดอะไรมาเราก็เข้าใจอะนะแล้วชาว มีนก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยคุณเข้าใจเราถึงแม้จะรู้ไม่ลึกเท่าเขาแต่อย่างน้อยเราก็ตามน้ำกับเขาไปได้เขาก็รู้สึกว่าโอเคคุณดูน่าสนใจนะเหมือนคุณเปิดโลกอะนะครับเพราะชาวกันเนี่ยก็จะเปิดโลกคนมีนเพราะว่าคนมีนเนี่ยเป็นภพวินาศแปลว่าสันโดษแปลว่าเงียบแปลว่าโลกส่วนตัวแปลว่าแบบอะไรแบบเนี้ยแล้วชาวกันเนี่ยเป็นคนที่มีจิตวิทยานะครับในเรื่องของการมองคนอยู่กับความเป็นจริงแต่มีนเนี่ยอยู่กับความรู้สึกที่อาจจะดูเป็นมโนภาพ แล้วก็อยู่ในจินตนาการมากเกินไปนะครับคาดหวังกับจินตนาการเนาะแล้วก็เป็นคนที่เก็บกดไม่พูดนะครับมีปัญหาอะไรไม่บอกเงียบนะอะไรประมาณนี้แต่ชาวกันน่ะเก่งในเรื่องของการสังเกตสังกานะครับเอ๊ะเธอเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรนั่นนู่นนี่ใส่ใจ take care เขาดูดีเขาก็รู้สึกว่าประทับใจว่าคนกันแบบใส่ใจดูแลดีนะมีการมาถามว่าเขาเป็นอะไรไหมยังไงอะไรแบบเนี้ยให้กำลังใจนั่นนู่นนี่นะชาวกันก็จะเป็นแบบเนี้ยอาสาไงภพอริของดวงโลกแปลว่าอาสาแปลว่าชอบอาสาแปลว่าชอบแบบ take care บริการใส่ใจคู่คู่ก็รู้สึกว่าเธอ take care ดีจังเลยทั้งที่ฉันก็แบบไม่ได้ ไม่ได้แบบให้ความสำคัญกับเธอ 100% นะแต่เธอทำไมเข้าใจฉันเธอทำไมรู้สึกเหมือนแบบ โอเคกับฉันอะไรประมาณนี้เราก็จะชอบเขาก็จะชอบเราประมาณนี้แล้วก็คนกันเนี่ยมักจะชอบคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่กว่าใช่ไหมครับหรืออาจจะชอบคนที่อายุเท่ากันแต่มีความเป็นผู้ใหญ่นะครับชอบคนที่แบบเอาหลักเอาการไม่ชอบคนแบบไม่จริงจังอ่ะคนกันชอบคนจริงจังชอบคนจริงใจชอบคนแบบ ไม่ชอบหลอกแหละนะครับชอบคนแบบมั่นคงอะไรประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ทีนี้ แล้วก็ชอบคนโรแมนติกชาวมีนเนี่ยโรแมนติกนะครับแต่บางคนก็ คือโรแมนติกก็โรแมนติกเลยบางคนก็เรียกว่าซื่อบื้อนิดนึงก็ได้นะสำหรับบางคนชาวมีนก็ถ้าโลกลืมเลยอันนี้ก็ซื่อบื้อเลยนะครับแบบที่บอกว่าเด็กเนิร์ดอะไม่รู้เรื่องอะรู้แต่ตำรับตำราแต่เรื่องความรักไม่ค่อยรู้อะประมาณนี้ก็ได้เช่นกันเนาะอันนี้ชาวกันก็น่าจะ fail นะสำหรับใครที่เจอคนมีนที่แบบอาจจะไม่ได้แบบ โรแมนติกอ่ะก็น่าจะสุดขั้วไปอีกทางหนึ่งเลยประมาณนี้เช่นกันนะครับแล้วก็ชอบคนที่มีติสติสนิดนึงเนาะแบบชอบคนแบบ เขาเรียกว่าอะไรดีคนกันเนี่ยชอบคนอย่างหนึ่งแปลกคือชอบคนที่น่าค้นหา นะครับชอบคนน่าค้นหาชอบคนที่แบบเหมือน เป็น challenge นิดนึงแต่ challenge มากเกินไปชาวกันก็หันหลังนะ ก็ไม่เอาประมาณนี้เพราะว่ารู้สึกว่าบางทีมันฉันตื้อทุกวิถีทางแล้วอะถ้าเกิดเธอไม่สนใจฉันฉันก็ bye bye นะอะไรประมาณนี้ชาวกันก็เป็นเหมือนกันนะครับบางทีก็ขัดทางก็รู้สึกแบบแข็งกลับ แต่ชาวมีนเนี่ยก็จะเป็นคนที่แบบว่า คนกันดูแลเอาใจใส่ดีหรือว่าแบบ take care ดีก็น่าจะชอบแบบนี้อะไรเงี้ยครับมันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะแล้วชาวกันก็จะชอบคนที่อย่างที่บอกว่าน่าค้นหาเพราะว่าชาวมีนเนี่ยอยู่ในภพวินาศของดวงโลกแปลว่าความลับก็เลยชอบน่าค้นหาชอบคู่ที่ดูแบบลึกลับนิดนึงดูมีเสน่ห์ดูแบบขรึมๆอะไรประมาณนี้ชาวกันก็จะชอบแนวนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับก็จะเป็น guideline ให้ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าจะตรงหรือประมาณไหนเนาะก็อย่าซีเรียสแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ